สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรล้านนะคะลาวพัฒนาสูตรล้านเนาะ วันนี้ก็คงจะหมานจะเฮงจะปังกันโอ้แอดว่าได้กันเกือบ โหเกือบทั่วประเทศละค่ะ โอ้90 ถือว่า 901 นะคะ ชนกันเยอะมากนะคะ 1 ก็ไปชนแต่ว่า 4 นี่ไม่ชนกับใครเลยเนาะ1นี่ชนกันกับหลายอาจารย์เลยนะคะ ที่เราเอามาปรึกษากันเนาะก็มานะคะ แต่ว่าเป็น 18 เสียดายที่ร้านไม่มี 18 มีแต่ 13 นะคะ 13 นะคะ ตัวคงเดี๋ยวคงจะได้กันเต็มๆจังๆสักงวดละแอดว่า 1619 เลย 1619 นี่ถ้าสายแปลงเลขนะคะ 0609 ไปด้วยนะคะ มันเนี่ยแหละค่ะนักแปลงเลขต้องประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เนาะ ก็ผลหวยออกนะคะ 909018 นะคะ 909018 เนาะหามแล้วก็มา 0 นะคะ งวดหน้าก็ เห็นไหม90น่ะเลขพี่น้องนะคะ 90 เลขพี่น้องใครที่ ไอ้นี่นะคะ โอ้มี FC หมานอยู่เนี่ยเลยมี FC พูดกันเล่นๆนะคะ เอาแน่เลยนั่น โอ้เดี๋ยวไปเซลเดี๋ยวไปเซลค่ะ 5 6 7 8 9 0 เห็นเขาพูดกันอยู่นะคะ 90 ก็เลขพี่น้องก็หวานเจี๊ยบกันไปนะคะ เลขพี่น้องมาทุกงวดเลยนะคะแอดก็บอกอยู่ใครอยากรวยหวยลาวพัฒนานะคะ ปีนี้เล่นเลขพี่น้องเลยนะคะ เลขพี่น้องเก็บแต้มเลยค่ะ เลขพี่น้องไม่รู้จะเล่นอะไรเล่นเลขพี่น้องค่ะ ยังไงก็ถูกทุกงวดค่ะ จริงๆนะนี่5 6 7 8 9 0 คือมันมาอย่างนี้ทุกงวดจริง ๆนะคะ เล่นแค่เลขพี่น้องนี่ก็รวยแล้วค่ะ ทุกคน หวานเจี๊ยบเลยแบบนี้ดักไว้หมดแล้วล่ะค่ะ พวกนี้นะคะ เอาดีใจด้วยกับคนที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ 90 นี่ก็เลขพี่น้องเนาะ แต่แอดดีจะชอบอวตารนิดนึงนะคะ 9060 9565 อีพวกที่กลับหัวนี่จะ เลขพี่น้องนะคะ จะแปลงร่างให้มันนิดนึงนะคะ มาดูสูตรล้านนะคะ สูตรล้านเข้าไปที่ 1 เข้าแค่ตัวเด่นนะคะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาเอาไปพิจารณาดูตรงกันกับตัวที่ตัวเองชอบนะคะ สูตรล้านนี่ช่วงนี้เป็นรูดแล้วรอดนะคะ หรือว่าเอาไป จับใส่กับตัวที่ตัวเองชอบนะคะ จับใส่กับตัวที่ตัวเองชอบเด่นของร้านนะคะ ช่วงนี้ก็ ดูไปก่อนก็ได้นะคะ แอดก็ลงให้ดูเป็นแนวทางนะคะ เข้าหนึ่งเพราะว่าตัวงวดก่อนนี้ก็ไม่เข้าเนาะแล้วก็มาเข้าเด่นนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเนาะผลักมือให้แอดเขียน 92 นะคะเอ้ยมาจริงๆด้วย 9 มี 9 จริงๆ คือจะเขียนตัวไหนก็ถูกกันเนาะแต่ว่าตัวเจาะทำไมไม่ผลักมือให้แอดเขียนให้หน่อยเนาะวะ เอานี่นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ สูตรร้านเจาะไม่เข้า ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ทุกคนทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนออาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดเน้นแอดย้ำนะคะ ทุกสูตรที่ทำลงไปก็คือทำให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ให้ FC เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคน เพราะว่าทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดโดยเฉพาะเลขดับนี่แอดก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำหรอกนะคะ แต่ว่า FC ก็ชอบชอบนะคะ FC ก็ชอบดูแอดก็เอาตามใจ FC ซะด้วยสิ ก็ดูได้ค่ะดูได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ว่ากองฉลากเขาไม่มีเลขดับนะคะ กองฉลากของเขาไม่มีเลขดับ ใครที่จะตัดออก <laughs> ตัดแล้วออกนี่ ตัดแล้วออกนี่มือแม่นจริง ๆ นะคะแอดเอาเดี๋ยวงวดหน้าค่อยจะยังไงอีกแล้วตัดแล้วออกจริง ๆนะคะ แต่ตัวที่ตัดออกนี่ชนกันกับอาจารย์หลาย ๆ ท่านมากเลยเนาะ ทุกคนเลยบอกว่าจะเอารอบนอกกรอบว่าสันโอ้ยก็ช่องทางของแอดนะคะ ก็มีในไลฟ์สดนะคะ มีในไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปหน้าช่องนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลงคลิปหน้าช่องนะคะ ส่วนไลฟ์สดก็จะเป็นพูดคุยนะคะ พูดคุยกันพรุ่งนี้ก็ว่าจะไลฟ์สดอยู่นะคะพรุ่งนี้ก็ว่าจะไลฟ์สดเพราะว่าแอดอัดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าแนวทางของหลานมาแล้วนะคะ แนวทางของหลานมาแล้ว แอดก็ว่าจะไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดพูดคุยกันกับ FC อยู่นะคะ แล้วก็วันหวยออกก็พูดคุยกันอีกนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังก็มาแบ่งปันกัน ส่วนมากจะโสหวยจะมาจอบแนวทางนะคะ FC จอบแนวทาง จอบเลขฝันนะคะ จอบเลขที่แบ่งปันนะคะโหวันนี้ก็เข้ากันทุกอาจารย์เลยนะคะ ทุกคนเลยนะคะที่มาแบ่งปันกัน โอ้ยหมานเฮงปังกันหมดเลยเนาะเอาดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย ทุกเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะแอดก็ไม่รู้หวยจะออกอะไรนะคะแอดก็คือทำตามสูตรให้ทุกคนนะคะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ 6 ที่ 9 ตลอดละค่ะนะคะ ปัญหาเลขอยู่ที่ 6 ที่ 9 ตลอดเอามือแอดยิงตัดแม่นอยู่เอาไปพิจารณากันดูค่ะ อาจจะเจอตัวที่ตรงใจนะคะ เดี๋ยวสูตรแอดก็จะรีบทำลงให้ตาม step เดิมเลยนะคะ ตาม step เดิม เมื่อย เมื่อยหายใจไม่ออกนะคะ หายใจไม่ออก เอามาดูของสูตรร้านเลยนะคะ มาดูสูตรร้านตัวเด่นก่อนเนาะค่อยให้ดูตัวเจาะนะคะ นี่นะคะแอดก็ลบไปดีนะหวยไม่ออก 92 ถ้าหวยออก 92 นี่ FC บอกแอดว่าสันทุกอย่างที่แอดลงก็เป็นเพียงแนวทางเด้อทุกคนพูดผิดพูดถูกอยู่นะคะ เจ็บปากค่ะ เจ็บปากจริง ๆนะคะ ปากเป็นร้อนในนะคะ มีใครได้เลขฝันแอดบ้างเนาะดีใจด้วยนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้แอดก็ไม่ได้แม่น 100%นะคะ ดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจลงสนามนะคะ เราต้องจับทิศจับทางเอานะคะ ช่องแอดนี่แอดก็แบบว่าเราก็เนี่ยแหละค่ะ ข้อมูลเราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ ทุกคนทุกข้อมูลทุกแนวทางที่ลงนะคะแล้วก็ไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆนะคะ เพราะว่าสูตรร้านช่วงนี้อาทิตย์นี้นะคะ ตั้งแต่ขึ้นหน้าใหม่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังโอเคอยู่เนาะก็ขอให้ตัวเด่นนางเข้านะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 25 นะคะ ไม่มีเจ้าที่เจ้าทางผลักมือแล้วนะคะ อันนี้คือโอเคค่ะ แอดเขียนถูกแล้วนะคะ 25 นะคะ สูตรร้านให้ไปที่ 25 เอาแคปค่ะ ก็ขอให้เข้าอีกนะคะ วันศุกร์นะคะ อันนี้เป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์25 นะคะ วันศุกร์ให้ไปที่ 25 นะคะ ก็ขอให้เข้าอีกเนาะตัวเด่นนะคะ ส่วนมากตัวเด่นเอาตัวเด่นไปจับเอาค่ะ ทุกคนเอาตัวเด่นไปประกบกับสูตรที่ท่านมีก่อนก็ได้นะคะ ขอแค่ตัวเด่นเข้านะคะถ้าสำหรับสายรูดเนาะถ้าสำหรับสายรูด เราก็หาวิธีเล่นกันค่ะ แต่ว่าเสียดายนะคะที่แอดตัด <laughs> ออกจริงๆค่ะ โอ้ยตัดออกจริงๆนะคะ สูตร 25 หางเอาไปตัดเองนะโอ้หลายๆท่านตัดแม่นมากเลยนะคะ นี่หลายๆท่านที่มาบอกวิธีแอดตัดนะคะโอ้ยแอดให้ชุดเต็มนั่นแหละค่ะ ไม่ตัดให้แล้ว <laughs> ไม่ตัดให้แล้วนะคะ ช่วงนี้แอดวินตารางดีกว่านะ นี่แหละค่ะทุกคนช่วงนี้ก็พอได้ไปวัดไปวากันโอ้สวยนะคะงวดนี้ก็คือได้เต็มๆกันเลยนะคะ ได้เต็มๆกันเลยเนาะเพราะว่าเลขชนกันหลายหลายคนนะคะ เลขชนกันหลายที่หลายคน ชนกันแล้วออกค่ะงวดนี้สุดยอดเลยนะคะงวดนี้ชนกันแล้วออก ไม่ใช่ชนกันแล้วเข้าป่านะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาแบ่งปันแนวทางกันเนาะแอดก็จนสิเป็นไข่ <laughs> ลุ้นหวยเยอะนะคะ ลุ้นหวยเยอะทุกคน โอ้หลาย ๆ ท่านนะคะ วันนี้แตกสี่ตัวกันไปเนาะโอ้แตกสี่ตัวกันหลายคนได้เพิ่นหมานเอานี่แหละค่ะ พูดเรื่องไร้สาระไปบ้างมีสาระบ้างนะคะ เอางวดหน้าขอให้ปังอีกนะคะ เอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูค่ะ เอามาดูนะคะ งวดนี้นะคะ สูตรของหลานวันศุกร์นะคะ ไม่ใช่วันพระเนาะว่าเหมือนเพิ่งไหว้พระไปไม่น่าใช่นะคะ วันศุกร์นะคะ สูตรของหลานนะคะ ให้ไปที่เด่น25ค่ะ ให้ไปที่เด่น25นะคะ สูตรหลานนะคะ25นะคะ21 24 27 2เอ้า วันที่12แล้วนะคะ วันที่16หวยก็จะออกแล้วหวยไทยแอดยังไม่ได้ลงสูตรไอ้นี่เลย เอาขออภัยค่ะ เอานี้ก่อนนะคะ เด่น25นะคะ21 24 27 28 25นะคะ51 54 57 58 52นะคะ ทุกคน อันนี้คือสูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานให้ไปที่ตัวเด่น25ถ้าไม่สนใจตัวเจาะนะคะ ก็ตัวเด่นเลยนะคะ25ลองเอาไปจับกับสูตรที่ตัวเองมีนะคะ21 24 27 28นะคะ51 54 57 58นะคะ แล้วก็2552นะคะ วินนะคะให้ไปที่215478นะคะ215478ค่ะทุกคน เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูค่ะ มีตัวที่ตรงใจ มีตัวที่ชอบ มีตัวที่ชนไหมนะคะ ถ้าชนกับสูตรของตัวเองหรือว่าเลขตัวเองก็จัดค่ะ เนี่ยถ้าสูตรแอดเอาสูตรลองเอาสูตรล้านไปตัดนะคะ หวยออกแล้วถึงแม่นนะคะ หวยออกแล้วถึงแม่นนี่นะคะ เอาสูตรล้านไปตัดนะคะ งวดก่อนชุดนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันจะได้1เนาะ ปกติเอาก็สูตรล้านไปตัดนะคะ อันนี้นึกยังไงไม่รู้ คิดว่าตัวเองเจ๋งไงคะ เอาตัดเองค่ะ ลองตัดเอง ตัดจริงๆค่ะ นี่นะคะ ตัวที่ไอ้นี่นี่สวยหมดเลยนะคะ นี่ทุกคน ตัดออกจริงๆค่ะ ตัดแล้วออกนะคะ นี่18นะคะ ไม่ได้วงเห็นไหมนะคะ ไม่มี18เลยนะคะ ทุกคน นี่ ถ้ามา06อีกก็โดน <laughs> คือแบบว่าอยู่นอกกรอบที่แอดวงให้แอดก็เลยลองเอานะคะ หลังหวยออกนะคะ อันนี้ทำหลังหวยออกเด้อ เอา14ล้านนะคะ มาลองตัดดูนะคะ14ล้าน อันนี้ลองหลังหวยออกนะคะ ลองหลังหวยออก เดี๋ยวทุกคนจะมาว่า เอ้าทำไมไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลย อันนี้ลองหลังหวยออกแม่นแม่นขนาดเลยค่ะ เบิ่งดิล่ะ โอ้ยเนาะ ถ้าเอามีเราก็มี18นี่เนาะ โอ้ เดี๋ยวงวดหน้าลองเอาสูตรล้านตัดยังไม่ได้ทำค่ะ อันนี้สูตรล้านเพิ่งให้มานะคะ แอดก็อัดคลิปให้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะปล่อยเลยนะคะ ปล่อยให้ทุกคนดูจะได้เอาไปพินิจพิจารณาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เอานี่ค่ะ ลองแคปดูค่ะ ทุกคนเอาไปจับดูนะคะ หลายๆท่านก็เก่งแล้วเล่นหวยไปเล่นหวยมา เล่นหวยไปเล่นหวยมาเซียนกันแล้วนะคะ โอ้ FC หลายหลายท่านนะคะ ก็วางหวยแม่นๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ แตก3ตัวตรงทุกคนทุกท่านเนาะนี่นะคะ แคปค่ะทุกคนแคปโลดแคปแคปแคปเลยบ่นี่นะคะ แคปไว้นะคะทวนอีกรอบนะคะ25นะคะ21 24 27 28 51 54 57 58นะคะ2552เนาะ215478นะคะ215478นี่ค่ะแคปเลยนะคะ ส่วนสูตรตารางอะไรเดี๋ยวก็จะลงให้นะคะ ทุกคนก็ไปพินิจพิจารณาไปจับกันเองค่ะ ทุกคนแอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางเนาะเอาไปจับกันหลายๆท่านจับแม่นมากสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ